สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเด้อ บ่ว่าอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทยประเทศลาวเนาะ สบายดีทางสหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ตกบรรยากาศยามมื้อแลงยามมื้อแลงเนาะ สิมาถามเบิ่งแม่ใหญ่ว่าเป็นแนวใดหลังจากว่ามาแต่ซักยาพี่น้องเอ้ย ซักยามื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้เมื่อยแรงแล้วก็พาเพิ่นไปซักยงซักยาพี่น้อง กับยายผิงเนาะ เดี๋ยวไปถามเบิ่งยายผิงก่อนพี่น้อง ทางแม่แก่อาบน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย ทางด้านยายผิงเนาะ โอ้หลานน้อยก็เล่นผู้เดียวโพู้น Good morning <laughs> จักภาษาหยังบ่าวบ่าวนาเว้าบ่เป็น ยายผิงสบายดีก่อน สบายดีลูกหลาน เออ อิหยัง เป็นจั่งใดไปซักยามื้อนี้
ไม่ใช่นะ
ฮะ
ไม่ใช่นะ
ไคแหน่
อืม
เพราะว่าก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยทั้ง อิหยังวะ ข้าพเจ้าก็จำชื่อบ่อนเพิ่นบ่ได้เนาะ เออ มาเลเซียเนาะ ที่มีน้ำใจแล้วก็ที่ให้น้องมาทั้งจำนวนเงินก็หนึ่งพันบาทพี่น้องก็ได้มาจ่ายค่ายาให้ทั้งกับยายผิงแล้วก็ทั้งแม่แก่ ทั้งยายผิงสักเข็มหนึ่ง แม่แก่สองเข็ม แล้วก็ค่ายงค่ายามากินนำ ยายผิงนี่บ่สบายพี่น้อง ว้ายหลานน้อยดุดดาก <laughs> อ้าว มีแรงแหน่บ่ ยายผิง มื้อมาแต่บุญพี่น้องเอ้ย ลงสเตจเลย กินส้มบาดนี้นะ ขมปากบ่
อืม
อีกก่อนหนึ่งก็บ่าวนาบ่ทันขอบคุณเพิ่นจักเทื่อเนาะ ก็ขอบคุณอ้ายรักทางเยอรมันพี่น้อง ก็ขอบพระคุณเด้ออ้ายเด้อ แต่ว่าน้องก็บ่จักชื่อก็ขอบพระคุณหลายๆ ที่แต่ก่อนเพิ่นเคยให้น้องมาห้าสิบดอล แต่ก่อนถ้าแม่นไล่เป็นเงินบาทก็ร้อยพันห้า ก็ขอบพระคุณอ้ายหลายๆเด้อ ก็ขอบพระคุณทางอ้ายพรที่ช่วยเหลือน้องมาตลอดเนาะ ก็ขอบพระคุณ เพราะว่าเพิ่นก็ว่าให้ทางยายผิงแหน่ ข้าพเจ้าก็ให้ทางยายผิงสามร้อยบาท แล้วก็เพิ่นก็ไปซื้อกระเป๋าเบิดมื้อบุญกฐินนะพี่น้องเอ้ย ยายผิงก็ได้ และไปบุญบ้านหินได้หยังแหน่ยายผิง
ไม่ได้นะ
ได้กระเป๋าใบหนึ่งสองใบ กินส้มพี่น้องเพิ่นว่าขมปาก เพิ่นบ่สบาย แซ่บบ่กินส้ม อันคุมไปซักยาก็บ่อยากไป ย้าน ย้านหยังยายผิง จั่งบ่อยากไป ฮะ ย้านเข็มบ่ ว้าย เข็มน้อยๆบัดย้านมัน บรรยากาศยามมื้อแลงยามมื้อแลงอ้าวๆคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย กินส้มแก้ขมปากขมปากแห้งเนาะ นี่ก็ผ้าห้องบรรยากาศก็ได้โอ้ยคือฝนสิตกอีหลีนี่ พู้พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้า ฝนสิตก อยู่ไร่อยู่นาตามเคยเนาะ โอ้ย ฮะเดี๋ยวยายแก่เพิ่นอาบน้ำแล้วจั่งสิไปถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้าวก่อนหนึ่งก็ก่อนสิไปสัมภาษณ์ยายแก่ก็ต้องสัมภาษณ์อันนี้ ไอ้ Good morning ก่อน อ้ายสบายดีก่อนไว้ สบายดีก่อนไว้ อ่า หลานน้อยพี่น้อง หลาน เออ กินนมป่องแล้วก็ กินข้าวซิลิแลก <laughs> เพราะว่านุ แม่แม่เพิ่นบ่มีน้ำนมเนาะ บ่มีน้ำนมก็เลยได้กินนมป่อง ได้กินนมผงอันนี้แหละ แอะแอะแอะออกไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งสัมภาษณ์เบิ่งยายผิง <laughs> สัมภาษณ์เบิ่งยายแก่เนาะเป็นจั่งใดเนาะ ยายแก่อาบน้ำบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งยายผิงถาเนาะ ยายผิงก็ เอาหลานก็ฮื้อแต่เสือ <laughs> โอ้ ฮ้อนแฮงหลายเนาะมื้อนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย อาบน้ำแล้วแหละพู้นน่ะโอ้ยบ่จักหยองบ่จักหยางบาดนี้พี่น้อง มีแฮงบ่ บ่แม่แก่
อืม ไม่แห้งบ่ได้เจ็บ
บ่ได้เจ็บ
เออ ไปซักปากนะ
ใคร
โมนชูเจ็บหลวดมือหลวดขึ้น อืม
สะโอ้ยหลานน้อยก็หายนะพี่น้องเอ้ยสบู่ก็ใช้ของมีห่อพี่น้องเอ้ย
ห่วย
<laughs>
ไม่ใช่ล่ะ
<laughs>
กูไป ใส่ในใด
โอ้ย
ของใส่มาอยู่แต่ใดมา
กระตาคำหมาก
เอาออกนี้
<laughs>
นี่บอดกูเคยไว้อีกนี้
เออ โอ้ย
ให้นั่งแนวใด
เอาเลยตามสบายเลยนั่งแนวใดก็นั่ง เออ
เออให้กูเห็นแนวใดบาดนี่
แล้วแต่
เออ
<laughs> ลูกหลานอยากเบิ่งอะ
ฮะ
ให้ให้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เออกูบ่ทันได้หวีผมนี่
เออก็ช่าง เพราะว่าเพิ่งอาบน้ำแล้วพี่น้อง
มันมันก็ยังแล้ว
ผ้าก็ฮ้องฮึมๆอยู่เนาะ
เออไปกูหวีผมก่อนเด้อ
บ่บ่หวีก็ได้
ให้มัน
เอออยากหวีก็หวีเอาเลยตามสบายเลย
ว่า
เออ <laughs> โอ้โอ้โอ้สินพึ่ง <laughs> เออเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นอะไรอันกูเถื่อน
ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย บางเทื่อหลงๆลืมๆเนาะพู้นเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง
บุยเฮ็ดได้ไดน้องน้องน้อง
เบิ่ง
อาบน้ำมาแล้วก็หวีตัวเพิ่นบ่ตัดให้
ไผสิตัดหาไผสิกล้าจับหัวจับหางเนาะ ไข้แน่เพิ่นว่าไข้แน่พี่น้อง
อืม
ซักยาสองเข็ม
ว่าสองเข็มผุนเต่านี่ห้วย มันสิอยู่บ่
อันเพิ่นมีเงินร้อยเดียว อันตอนไปซักยามื้อเช้านี่ เออ และบ่าวนาก็เอื้อยเพิ่นฝากมาให้มื้อวานนี่
เออ
หนึ่งพันบาทเพิ่นว่าพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเพิ่นว่า แล้วก็ซื้อแนวอยู่แนวกินสู่กันกินเนาะ มื้อนี้บ่าวนาก็ได้ซื้อปลาหมึกแบ่งออกมาพี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เออ ก็เพิ่นมีเงินร้อยหนึ่งเพิ่นถือไปพี่น้อง แม่นบ่
เออ
เออ
เงินร้อยเดียวนั่นแหล้ว
แล้วก็ <laughs> แล้วก็ซักยาสองคน ยายพิงเนี่ยยายพิง ยายพิง มาพี่ มาพี่ไว้
เบิด
เออ
มันบ่
และซักยาแล้วเลยบ่าวนาบัดเอาน้ำเลยพี่น้อง
อืม
<laughs> เอาน้ำเลยเนาะ
อ้าว
อัน
นี่ขันหมาก
ขันหมาก
เออเอาเบิดนี่นี่
เอาเอาเฮ็ดหยังเลย
ฮะ
เอาเฮ็ดหยัง
ไว้ขันหมากแล้วเออผู้เฒ่า
เออ ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าต้องมีขันหมากขันยา
แล้วมีหยังแหน่ผู้เฒ่า
เออ เอาเอาไป
เพิ่นมีเงินร้อยเดียวแล้วซักยาแล้วแล้วนอนแองแลงอยู่ ไปเมื่อว้ายบ่ทันเมื่อแล้วเพิ่นว่า <laughs> เงินบ่พอเพิ่นเพิ่นว่า บ่าวนาก็พอดีเนาะเอื้อยเพิ่นโอนมาให้ก็เลยได้เอาเงินตัวเอื้อยเพิ่นโอนมาให้น่ะจ่ายค่าซักยาทางแม่แก่เพิ่นเนาะ ก็ขอขอบพระคุณเอื้อยหลายๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ยาน่ะผัด ได้จะว่าเอาหอดสามร้อยบ่
เพราะว่าเราซักมันมันบ่แม่นว่าหมอที่อยู่ในสุขศาลาบ่แม่นว่าหมอหมอบ่แม่นว่าหมออันนั้นพี่น้อง หมอแบบเพิ่นอยู่ตามบ้านตามหยังหั้นเดะพี่น้อง อีกอย่างก็ เพิ่นก็เอาราคาแพงเนาะ ก็จักแพงบ่คือถูกบ่าวนาก็บ่ค่อยอันนั้นเนาะ
แต่เก่าเขาบ่เฮ็ดเถิก
ก็เพิ่นว่าสามร้อย สามร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง คันไล่เป็นเงินบาท คันแม่นไล่เป็นเงินกีบ โอ้ แสนปลายเกือบสองแสนพู้นเดะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเงินขึ้นเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ขอขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเด้อ อ่ามีหยังอยากเว้ายายแก่ ดีมุกดีใจแนวใด นี่ยายผิงมาเข้ากล้องนำนี่ไว้ พู้ไปนั่งทางหลังแม่แก่พู้ ไปพู้
นั่งค้างนี่
นี่ ไป เออ
อ้าวกูสิ
ยับยับยับเข้าอีก
เอา
เอ
เอา
อ
เอา
คลิปนี้ไป
เอา
เอาตรงๆเลยสดๆพู้นถอยถอยออกอีกได้พู้
เอา
ถอยยับอีก เออ
เอาเข้ามา
เออ อันนี้คือแม่กับลูก <laughs> เพิ่นได้เอามาเลี้ยงเนาะยายผิงนี่ แม่นบ่แม่แก่
เอา
เว้าสู่ฟังดู เราบ่เข้าเข้าใจ พี่น้อง
แม่มันแม่มันอันตายพอมันแหละปาไปเอาเมียใหม่
โอ้
มันแหละปาไว้อยู่นี่และเลี้ยงอยู่นี่แม่มันก็ตายอยู่นี่
โอ
ตายอยู่นำแม่แก่นี่
้ โอ้
แม่แม่เอียนี่
โดย โดย
มันน่ะเป็นลูกลูกกกก็ว่าแม่นคันผู้กกนั่นสองคนนั่นเบิดแล้ว
โดย โดย
เอาไปปลูกตะมู
<laughs>
เพิ่นนั้นแล้วแม่ผัดนำลงไปอีกแล้วยังแต่ชะเง้อตัวเดียวนี่
สิเงอะ
แล้วเลี้ยงไว้พอนะก็โตนไปเอาเมียตั้งแต่เมียบ่ทันตาย
อืม
ไปเอาอีกนายพ่อนั่น
อืม
คันเมียเมียแหละเป็นช็อกนะเครียดให้ผัวก็ว่าแม่น
อืม อืม
เครียดให้ผัวแล้วก็เครียดให้หมู่อันผู้เอาผัวโตนั่นบ่ทันได้ป้าได้ห่างกันยังเอาเป็นคู่หัวผัวเมียกันอยู่แล้วไปเอาอีพ่อนั่นก่อน
อืม อืม อืม
แล้วป้าซะซุมนี่ซุมลูกนี่สาวติ๊ก
อืม อืม
แล้วก็สาวหมดโอ้
อืม
สาวพิงสาวติ๊กสาวหมดสาวลาด
อืม อืม
ลูกสี่คนละถิ่มไว้อยู่นี่
อืม
พ่อน่ะไปเอาเมีย
อืม
แม่น่ะตาย
อืม เอาสรุปง่ายๆก็คือว่าแม่แก่เพิ่นเอามาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นคนบ่สมบูรณ์เนาะแม่ใหญ่เนาะ
แม่ เออ
เพิ่นเป็นคนบ่สมบูรณ์เนาะ เพิ่นเป็นแนวใดก็จั่งว่าบ่สมบูรณ์เว้าให้ฟังดู
จังแล้วมันเกิดมาแล้วมันเป็นท้อง
เออ เป็นท้อง
เออ
เออ
เป็นท้องแล้วมันชักมันดึงมันบิดมันลั่งเลยเบิ่งแขนมันนี่มันถกบ่ได้เท่าเดียวนี่
เออ
เออ มันชัก มันดิ้นมันเดือก
อืม
มันเป็นผีช้างแล้ว มันไขมันเป็นท้อง มันถอกท้อง
อืม
ไผสิว่ามันสิยังนี่
อืม ๆ ๆ
เออ ถอกท้องดากก็ขออนุญาตบาดคำเถาะดากพี่นี่ยัดเขามือนี่
อืม
มือนี่ยัดดากเขา
อืม
แล้วไปเป่า เป่าดากนะเป่าอีอันนี้ เป่าให้หาจ้างเขาเป่าให้หาเขาเป่าให้เป่ารถดากนั้นหดเขาหดเขา เออบ่ได้กินหวานกินยาดอกยัดเขาซื่อๆนี่เอามือนี่หามีทงมือดอกทงทงยา
อืม อืม <laughs> อ้าว ผู้เฒ่าเว้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
คันให้ผู้เฒ่าเว้าแหละ
ขอโทษขออภัยยังว่าขออนุญาตบาดคำ
โดย เว้าเว้าหลายแล้วก็ยาวพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
เออจังซั่นแล้วจังว่าจังว่ามันเกิดเป็นคนบ่เต็มนี่
อืม จั่งใดก็ เพิ่นก็ได้มาเลี้ยงเอา ก็ได้อยู่นี่กินอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เพิ่นก็
ได้อยู่นำกินกับนี่แล้ว
อา หาอยู่หากินบ่เป็นก็เพิ่นก็ได้เลี้ยงเอาคือลูก รักแพงคือหลานเพิ่นก็ว่า
หอยกะล้านเฮ้ย
โดย หลานเนาะ
ลูกน้องสาวหลา
โดย โดย โดย
แม่มันน่ะเป็นน้องสาวหลา
จั่งใดก็ให้พี่น้องคอยติดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิเป็นแนวใดก็ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ดีมีแรงปานใด อันนี้เพิ่นตอนบ่าวนาเอาเงินให้น่ะก็มาเบิดมื้อไปบุญกฐินนั่นแหละ เบิดมื้อไปบุญกฐิน แล้วก็หงอยๆแงะๆเลย ไผเว้าแนวใดก็มีแต่อยากร้ายพี่น้องเอ้ย เพิ่นอารมณ์เพิ่นบ่ดี ยายผิง หลานเว้าก็มีแต่อยากร้าย <laughs> หลานก็ขี้ดื้อแหน่เนาะพี่น้อง อ้า จั่งใดก็ขอบคุณเอื้อยทาง อัน อิหยังแหละ ลืมเดะ ฮะ ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อ เออ ทางมาเลเซียเนาะ ก็ ก็ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะ ผิดพลาดประการใด ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อคุณเอื้อยเด้อ ก็ขอบพระคุณทางอ้ายพรนี่เนาะ แล้วก็ขอบพระคุณทางอ้ายที่เยอรมันเนาะ ก็ขอบพระคุณหลายๆ อ้ายายแกสิให้พรแนวใดน้อ ให้พร
เจ้าแล้ว
ให้พรลูกให้พรหลานดู
ยาแล้วว่าเดียวนี่
น้อยสิปิดคลิปแหล้ว ให้
เออ ก็บ่มีหลายดอกความให้พรก็ช่องจำความ
โดย
ให้เออ ให้เจ้ามันแข็งดีมีแข็งตัวให้หมู่เจ้ามีอายุมั่นยืนให้หมู่เจ้าหั่งหมู่เจ้ามี
<laughs> โดย หลานน้อยก็ให้
เออให้มีขึ้นดำดับดำดา ให้เจ้าได้นั่งกินนั่งทาน
ฮ้าย
เจ้าจะทุกข์จะยากให้มีข่อยขามาใส่เด้อลูกหลานผู้อยู่ไกลผู้อยู่ทางไกลนั่น ให้มีคนใช้คนสอย ให้ปากเว้ามือชี้ให้เจ้านั่งกินอยู่หันแล้วให้เจ้า
โดยโดยโดย
มันยื
อาย
น
โดยเอายายพิงสิสิว่าในใดยายพิง บ่สิว่าในใดยายพิง
ให้มันยืน
เออมันยืน โอ้ยเนาะเอ้าก่อนนี้ก็บ่าวนาก็สิขอลาปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเวลาก็ถือว่ายาวพอสมควรเนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง
เออ
อ่ะบ่าวนาก็บ่มีหยังหลายเนาะอ่ะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องสบายดีสบายดียายเพียง สบายดีเนาะเออ